สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลของคุณภาพดินต่อปริมาณการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลบริเวณหาดปากคลองและอ่าวขามจังหวัดตรังค่ะ โดยมีผู้วิจัยดังนี้ค่ะ หนูเด็กหญิงณัฐกิตตารักษ์ศักดิ์ศรีค่ะ
หนูเด็กหญิง Nichapun Somkhantha ค่ะ
และหนูเด็กหญิงพรัชยาพร้อมพัวดลค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ หญ้าทะเลเนี่ยเป็นพืชที่สามารถกักเก็บคาร์บอนได้ดีมากกว่าพืชปกติ และจะไม่ปลดปล่อยคาร์บอนออกสู่ชั้นบรรยากาศเมื่อหญ้าทะเลตายค่ะ และจากการลงพื้นที่สำรวจพบว่าหญ้าทะเลในพื้นที่จังหวัดตรังลดลงอย่างมากและต่อเนื่องทำให้แหล่งกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลของจังหวัดตรังเนี่ยค่ะลดลงเป็นอย่างมาก พวกเราจึงต้องการที่จะศึกษาหาแนวทางในการฟื้นฟูแหล่งกักเก็บคาร์บอนจากหญ้าทะเล โดยการเปรียบเทียบระหว่างหญ้าทะเลใบมะกรูดยักษ์ หญ้าทะเลชะเงาใบมน หญ้าคาทะเล และหญ้าทะเลแบบรวมกลุ่มบริเวณอ่าวขามและหาดปากคลองจังหวัดตรังค่ะ
โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลในพื้นที่หาดปากคลองและพื้นที่อ่าวขามหาดปากเมง สอง เพื่อศึกษาคุณภาพดินที่ส่งผลต่อการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเล สาม เพื่อศึกษาความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลแต่ละชนิดได้แก่ หญ้าคาทะเล หญ้าใบมะกรูดยักษ์ หญ้าชะเงาใบมน สี่ เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลในส่วนเหนือดินและส่วนใต้ดิน ห้า เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลที่อยู่อาศัยแบบชนิดเดียวและแบบรวมกลุ่มค่ะ
และนี่คือการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ อ่าวขาม หาดปากเมง และหาดปากคลองค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง สำรวจพื้นที่และเก็บตัวอย่างหญ้าทะเลและดินตะกอน สอง วิเคราะห์คุณภาพดิน สาม วิเคราะห์ สาม วิเคราะห์ปริมาณการกักเก็บคาร์บอนในดิน สี่ วิเคราะห์ปริมาณการกักเก็บคาร์บอนในหญ้าทะเล ห้า วิเคราะห์การวิเคราะห์ผลข้อมูลค่ะ และนี่คือวัสดุอุปกรณ์ค่ะ
วิธีการดำเนินการ หนึ่ง การเก็บตัวอย่างหญ้าทะเลและตัวอย่างดิน กำหนดพื้นที่แบบเฉพาะเจาะจง สุ่มวาง ห้า ควอดแรต เก็บตัวอย่างแบ่งเป็นตัวอย่างหญ้าทะเล ได้แก่หญ้าทะเลใบมะกรูด หญ้าชะเงา หญ้าคาทะเล หญ้าทะเลที่อาศัยแบบรวมกลุ่ม และตัวอย่างดินค่ะ กำหนดพื้นที่แบบเฉพาะเจาะจง วัดระยะห่างจากฝั่งที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จนถึงพื้นที่ที่มีหญ้าทะเล กำหนดขนาดพื้นที่ศึกษาขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย เมตร วางควอดแรตแบบจำเพาะเจาะจง ในบริเวณที่มีหญ้าทะเลขึ้นหนาแน่น ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้า ควอดแรต ในแต่ละชนิดหญ้าทะเลโดยห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร และหญ้าทะเลที่อาศัยแบบรวมกลุ่มจำนวน ห้า ควอดแรต ตัวอย่างหญ้าทะเลทั้งหมดในควอดแรตทั้ง สี่ ชนิดหญ้าทะเลค่ะ เก็บตัวอย่างดินโดยขุดลึกจากผิวดินประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ในทุกทุกควอดแรตจำนวน สี่ร้อย กรัมค่ะ
สอง วิเคราะห์คุณภาพดิน ตรวจวัดลักษณะดินตามคู่มือการตรวจสอบเนื้อดินภาคสนาม ตรวจวัดค่า เอ็น พี เค และตรวจวัดค่า พี เอช ค่ะ สาม วิเคราะห์ปริมาณการกักเก็บคาร์บอนในดิน นำดินที่ผ่านการอบจำนวน หนึ่งร้อย กรัม ไปเผาที่อุณหภูมิ สี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สี่ ชั่วโมง ทิ้งให้เย็นและชั่งน้ำหนักหลังเผา คำนวณสูตร คำนวณหาเปอร์เซ็นต์ แอล โอ ไอ เทียบค่าเปอร์เซ็นต์ แอล โอ ไอ เพื่อเลือกใช้ค่าเปอร์เซ็นต์ โอ ซี วิเคราะห์ปริมาณคาร์บอนอินทรีย์ในดินค่ะ
สาม สูตรคำนวณปริมาณการกักเก็บคาร์บอนในดิน หนึ่ง การวิเคราะห์ปริมาณอินทรียวัตถุโดยวิธีการเผาหรือเปอร์เซ็นต์ แอล โอ ไอ จะเท่ากับน้ำหนักก่อนเผาลบน้ำหนักหลังเผาส่วนน้ำหนักก่อนเผาทั้งหมดคูณร้อย สอง การคำนวณปริมาณคาร์บอนอินทรีย์หรือเปอร์เซ็นต์ โอ ซี จากการวิเคราะห์ปริมาณอินทรียวัตถุสามารถคำนวณได้สองกรณี ถ้าเปอร์เซ็นต์ แอล โอ ไอ น้อยกว่า ศูนย์จุดสอง จะเป็นไปตามสมการที่หนึ่ง และถ้าเปอร์เซ็นต์ แอล โอ ไอ มากกว่า ศูนย์จุดสอง จะเป็นไปตามสมการที่สอง สี่ วิเคราะห์ปริมาณการกักเก็บคาร์บอนในหญ้าทะเล แยกชนิดของหญ้าทะเล แยกหญ้าทะเลเป็นสองส่วน เหนือเหนือดินและใต้ดิน น้ำหนัก แยกหญ้าทะเลสองส่วน เหนือดินและใต้ดิน ชั่งน้ำหนักเปียก นำไปอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วนำมาชั่งน้ำหนักแห้ง วิเคราะห์การกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลแต่ละชนิด แยกส่วนหญ้าทะเล ส่วนเหนือดินและส่วนใต้ดิน ชั่งน้ำหนักก่อนอบแห้ง นำหญ้าทะเลไปอบแห้งที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชั่งน้ำหนักของหญ้าทะเลหลังอบแห้งเพื่อนำไปวิเคราะห์ปริมาณการกักเก็บคาร์บอนในหญ้าทะเล สี่ สูตรคำนวณปริมาณการกักเก็บคาร์บอนในหญ้าทะเล เท่ากับปริมาณคาร์บอนอินทรีย์คูณน้ำหนักแห้งของหญ้าทะเลทั้งหมดในพื้นที่ทั้งหมดส่วนพื้นที่ของหญ้าทะเล
ผลการทดลองตอนที่หนึ่ง ลักษณะเนื้อดินของอ่าวขามและหาดปากคลองมีลักษณะเหมือนกัน คือดินทรายปนร่วนค่ะ
คุณภาพดินนะคะในส่วนของค่า พี เอช บริเวณหาดปากเมงจะสูงกว่าบริเวณหาดปากคลองค่ะ และไม่แตกต่างกันในแต่ละชนิดหญ้าทะเล ปริมาณสารอาหารในดิน เอ็น พี เค ทั้งสองพื้นที่ไม่มีความแตกต่างกัน และค่า N และค่า P ในแต่ละชนิดหญ้าทะเลไม่แตกต่างกัน แต่ค่า K หญ้าทะเลแบบรวมกลุ่มและหญ้าคาทะเลจะมีสูงกว่าหญ้าทะเลใบมะกรูดและหญ้าทะเลชะเงาใบมนค่ะ เปอร์เซ็นต์ แอล โอ ไอ หาดปากเมงจะสูงกว่าหาดปากคลอง โดยในแต่ละพื้นที่หญ้าคาทะเลและหญ้าทะเลแบบรวมกลุ่มจะมีค่าเปอร์เซ็นต์ แอล โอ ไอ ที่สูงกว่าหญ้าชะเงาและหญ้าใบมะกรูดยักษ์ค่ะ เปอร์เซ็นต์ โอ ซี นะคะจะมีลักษณะเดียวกันกับเปอร์เซ็นต์ แอล โอ ไอ โดยหาดปากเมงจะสูงกว่าหาดปากคลอง และหญ้าทะเลแบบรวมกลุ่มจะสูงกว่าหญ้าคาทะเล หญ้าทะเลใบมะกรูดยักษ์ และหญ้าชะเงาใบมนค่ะ ปริมาณการกักเก็บคาร์บอนส่วนเหนือดินในแต่ละชนิดหญ้าทะเลไม่แตกต่างกันและในสองพื้นที่ไม่แตกต่างกันค่ะ คาร์บอนที่สะสมในหญ้าทะเลส่วนใต้ดินนะคะ หญ้าทะเลที่อ่าวขามจะต่ำกว่า การกักเก็บคาร์บอนในหญ้าทะเลนะคะ หญ้าทะเลบริเวณหาดปากเมงจะสูงกว่าหาดปากคลองค่ะ และหญ้าทะเลแบบรวมกลุ่มและหญ้าคาทะเลจะมีค่าที่สูงกว่าหญ้าทะเลใบมะกรูดและหญ้าทะเลชะเงาค่ะ การกักเก็บคาร์บอนรวมนะคะ อ่าวขามจะสูงกว่าหาดปากคลองค่ะ และหญ้าทะเลแบบรวมกลุ่มจะมีค่าที่สูงที่สุด รองลงมาคือหญ้าคาทะเล หญ้าทะเลชะเงา และหญ้าทะเลใบมะกรูดตามลำดับค่ะ
สรุปและอภิปรายผลการทดลอง หนึ่ง พื้นที่อ่าวขามมีปริมาณการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลสูงกว่าพื้นที่หาดปากคลอง สอง คุณภาพดินส่งผลต่อการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลโดย หากมีปริมาณอินทรียวัตถุมากส่งผลให้มีการกักเก็บคาร์บอนมากด้วย สาม ความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลแต่ละชนิดแตกต่างกันโดยหญ้าทะเลแบบรวมกลุ่มมีปริมาณการกักเก็บ คาร์บอนที่สูงสุดรองลงมาคือหญ้าคาทะเล หญ้าชะเงาใบบน หญ้าใบมะกรูดยักษ์ตามลำดับ เนื่องจากหญ้าทะเลแบบรวมกลุ่มและหญ้าคาทะเลมีระบบรากหลายชั้นและซับซ้อนกว่าหญ้าชะเงาใบมนและหญ้าใบมะกรูดยักษ์ ทำให้การกักเก็บปริมาณอินทรียวัตถุได้มากกว่า สี่ หญ้าทะเลส่วนใต้ดินและ สี่ หญ้าทะเลส่วนใต้ดินมีความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลสูงกว่าส่วนเหนือดิน เนื่องจากโครงสร้างของหญ้าทะเลส่วนใหญ่อยู่ใต้ดิน ห้า หญ้าทะเลมี ห้า หญ้าทะเลที่อยู่อาศัยแบบรวมกลุ่มมีความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนมากกว่าหญ้าทะเลที่อยู่อาศัยแบบชนิดเดียว เนื่องจากมีระบบรากหลายชั้น และสามารถกักเก็บอินทรียวัตถุได้ ไว้ได้มากกว่าหญ้าทะเลที่อยู่อาศัยแบบชนิดเดียวค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ทราบความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลแต่ละชนิดได้ สอง ทราบความหลากหลายของชนิดหญ้าทะเลในแต่ละพื้นที่ ส่งผลต่อความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเล สาม ทราบคุณภาพดินที่มีผลต่อการกักเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเล และ สี่ เป็นแนวทางในการอนุรักษ์และฟื้นฟูหญ้าทะเลเพื่อเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนค่ะ และนี่คือกิจกรรมประกาศนะคะ อันนี้คือเอกสารอ้างอิงค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ